นวัตกรรมสถานศึกษา แชร์ ใช้ ไลค์ เลิฟ Item Bank and Analysis on Cloud Computing โรงเรียนบ้านนาวัง เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 289 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน ชื่อ นายแมนสวง เมนะเน่ ได้เข้าสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาวัง เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบัน
โรงเรียนบ้านนาวัง มีการบริหารสถานศึกษาด้วยวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ สร้างสรรค์นวัตกรรมสู่องค์กร สร้างความรู้คู่คุณธรรมสู่ผู้เรียน สร้างครูมืออาชีพสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สร้างสถานศึกษาแห่งศตวรรษที่ 21 สู่อนาคตที่ยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของท่านดรจุรีรัตน์พินิจมนตรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 โดยมีวิสัยทัศน์ของเขตคือ เขตชั้นนำ นวัตกรรมแนวหน้า คุณภาพมาตรฐานการศึกษาสู่สากล บนพื้นฐานเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนบ้านนาวัง จึงมีนวัตกรรมอันหลากหลายในการบริหารสถานศึกษา และหนึ่งในนวัตกรรมของโรงเรียนที่จะมานำเสนอในครั้งนี้คือ นวัตกรรมการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ โดยมีชื่อนวัตกรรมคือ แชร์ ใช้ ไลค์ เลิฟ Item Bank and Analysis on Cloud Computing
ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม เกิดจากคณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนบางละมุง1ได้มีการประชุมเพื่อต้องการยกระดับการวัด และประเมินผลการทดสอบนักเรียนจากคลังข้อสอบร่วมกัน โดยการจัดทำคลังข้อสอบที่มีมาตรฐานตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อแลกเปลี่ยนในการใช้ข้อสอบร่วมกันภายในกลุ่มโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนบ้านนาวัง เห็นถึงประโยชน์และความสำคัญ จึงได้ดำเนินการจัดทำและมาทดลองใช้ในโรงเรียนบ้านนาวัง ก่อนที่จะนำไปใช้งานตามวัตถุประสงค์ของกลุ่มต่อไป และเนื่องจากเป็นการทำงานบนรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบคลาวด์ที่ใช้งานฟรี ผู้จัดทำนวัตกรรมจึงได้เพิ่มฟังก์ชันการวิเคราะห์ความยากง่ายของข้อสอบ เพื่อเป็นสารสนเทศให้ครูตัดสินใจเลือกข้อสอบไปใช้ได้ตามความเหมาะสม จึงได้เกิดเป็นชื่อนวัตกรรม แชร์ ใช้ ไลค์ เลิฟ Item Bank and Analysis on Cloud Computing
แชร์ แบ่งปันข้อสอบเข้าสู่ระบบคลัง ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ สามารถกรอกข้อมูลตามตัวชี้วัด หรือตามระดับชั้น หรือค้นหาตามคำอธิบายตัวชี้วัด เมื่อได้รายการที่ต้องการให้กดปุ่มไปที่ลิงก์แชร์กันเลย จะขึ้นแบบฟอร์มให้เข้าไปใช้งาน โดยเลือกประเภทข้อสอบเป็นข้อสอบปรนัย ข้อที่ 1 ไม่ต้องทำการแก้ไขใด ๆ นะคะ ข้อที่ 2 ให้เลือกว่าไม่มี ข้อที่ 3 ให้ระบุคำถามและตัวเลือกลงไปให้ครบ ข้อที่ 4 ให้ระบุเฉลยของช้อยที่ถูกต้อง และข้อที่ 5 ให้อธิบายคำเฉลยที่มี จากนั้นก็กดปุ่มส่ง แค่นี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการแชร์ข้อสอบแล้วค่ะ
ใช้มีคนแชร์ก็ต้องมีคนใช้ ไม่ว่าจะเรียกใช้ตามระดับชั้น หรือว่าจะเรียกใช้ตามกลุ่มสาระ ก็สามารถใช้ได้ง่าย ๆ ตามนี้เลยค่ะ สามารถกรอกข้อมูลตามกลุ่มสาระ ตามประเภทข้อสอบ หรือตามความยากง่ายของข้อสอบ เมื่อได้ข้อสอบที่ต้องการใช้ ก็กดไปที่ลิงก์ใช้กันเลย จะปรากฏหน้าเอกสารรายละเอียดของข้อสอบตามนี้ จากนั้นก็สามารถ Copy เนื้อหาไปใช้ในการทำข้อสอบ ก็เสร็จสิ้นการใช้ข้อสอบแล้วค่ะ
ไลค์หากใช้แล้วชอบ โปรดตอบกลับแบบฟอร์ม เพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปวิเคราะห์ความยากง่ายของข้อสอบ ด้วยการใช้งานง่าย ๆ ต่อไปนี้ค่ะ ในรายละเอียดของหน้าข้อสอบจะมีปุ่มด้านล่าง คือปุ่ม Like and Love ให้กดเข้าไปเพื่อกรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม โดยการระบุจำนวนผู้สอบที่เลือกตอบแต่ละ choice เมื่อกดส่งข้อมูลเรียบร้อย จะมีสารสนเทศขึ้นมา เพื่อวิเคราะห์ความยากง่ายของข้อสอบ โดยมีการคำนวณทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่ม โดยแบบเดี่ยวจะเป็นการคำนวณแสดงผลวิเคราะห์แยกรายการ ส่วนแบบกลุ่มจะเป็นการคำนวณแสดงผลวิเคราะห์ร่วมกัน ซึ่งการคำนวณแบบกลุ่ม หากมีการใช้ข้อสอบเดียวกันจากหลาย ๆ คน จะทำให้ผลการวิเคราะห์แม่นยำขึ้น ก็เสร็จสิ้นการไลฟ์ข้อสอบเพียงเท่านี้ค่ะ
Love ส่งความรักแทนคำขอบคุณไปสู่ผู้แชร์ ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ในรายละเอียดของข้อสอบจะมีปุ่มด้านล่างคือ Like and Love ให้กดเข้าไปเพื่อกรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม และใส่ข้อความแทนใจลงไป จะยาวกี่อักษรก็ตามใจผู้ใช้ที่อยากสื่อไปถึงผู้แชร์ ซึ่งในส่วนนี้สามารถทำการพร้อมกับการวิเคราะห์ข้อสอบจาก step Like ได้เลย เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการ Love ข้อสอบแล้วค่ะ
แชร์ ใช้ ไลค์ เลิฟ คือ step ในการใช้งานนวัตกรรม ซึ่งหากไม่มีแรงจูงใจ หรือหากขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไป ก็อาจทำให้มีการเลิกใช้งานไปในที่สุด ดังนั้นเราจะต้องมีแรงจูงใจนะครับในการใช้งานนั่นก็คือการให้เกียรติบัตร เราจะให้เกียรติบัตรสำหรับ ผู้ที่ใช้ข้อสอบและนำข้อสอบกลับมาให้เราวิเคราะห์ข้อสอบนะครับ ก็จะได้เกียรติบัตรไปสำหรับผู้ที่แชร์ข้อสอบจะได้เกียรติบัตรจากยอดผู้ที่เขียนข้อความให้กำลังใจไปสู่ผู้แชร์ หรืออาจจะสรุปง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของผู้แชร์ ยิ่งแชร์ข้อสอบเยอะเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสนะครับ ที่จะได้เกียรติบัตรเพิ่มเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ และส่วนผู้ใช้ยิ่งใช้เยอะและมีการให้ข้อมูลกลับมามากขึ้นเท่าไหร่ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เกียรติบัตรมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คือนวัตกรรมของแชร์ใช้ ไลค์ เลิฟ Item Bank and Analysis on Cloud Computing
ผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อสอบนะครับทำให้เราสามารถปรับเนื้อหาให้เหมาะสมกับผู้เรียน ให้เป็นไปตามมาตรฐานตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ครับ
เราสามารถนำข้อสอบในคลังข้อสอบมาจัดสอบประเมินผล วัดผล ให้ตรงตามตัวชี้วัดหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษา และยังสามารถนำข้อมูลสารสนเทศ มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อสอบ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงยังสามารถใช้กับงานวิชาการต่างๆ ได้ เช่น งานวิจัยในชั้นเรียน สุดท้ายนะคะ เราสามารถพัฒนาบุคลิกภาพที่ใช้เทคโนโลยี สารสนเทศ ให้สอดคล้องกับยุคโลกาภิวัตน์ได้ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งในการนำไปประเมินผลซาทั้งของครูและของโรงเรียน เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา และสามารถบูรณาการได้กับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และยังเสริมสร้างให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนชั้นนำทางด้านไอที และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างสร้างสรรค์และทันสมัย
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับชุมชนและสังคม ชุมชนนะครับมีความเชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน มีความศรัทธาแก่โรงเรียน และยังมีความร่วมมือกับทางโรงเรียนเพิ่มมากขึ้นครับ
ด้วยเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านนาวังคือ สถานศึกษาแห่งนวัตกรรม พวกเราจึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อที่จะพัฒนาการศึกษา พัฒนานวัตกรรม ของโรงเรียนบ้านนาวังให้ยั่งยืนตลอดไป แชร์ ใช้ ไลค์ เลิฟ Item Bank and Analysis on Cloud Computing ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ